สวัสดีครับ วันนี้เรามา
เหี้ย
ถ่ายรูปนะครับผม คนดังครับเย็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 บ อันนี้คนดังคนดังครับคนดัง
เหี้ย ครับ
ก็ดังเมียง
นะครับเยโด
ไหน
ดังเหี้ยยังเรื่องนี้
เนี่ยคนดังครับผม เยโด หน้าตาดิเพียว ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา
ผมว่าถ่ายคลิปตลก
ถ่ายรูปนะครับผม
ก็
ถ่ายรูปลงครับ
ครับผม นี่เรามาที่ประเทศวอกันดานะครับ
รอกันได้ครับ
นี่ ดูครับตากล้องไปเบิ่งวอกันดาน
ว้าว สวยงามเลยทีเดียว
เป็นพื้นที่ของผมเองผมซื้อมาในราคา400อุ้ยเหี้ย แม่มาสิแม่งเอ้ยอยู่
มาสิแมงไงดิ นี่ครับวันนี้ครับ
นี่นะครับเป็นพื้นที่ของผมเอง
บาชิรวิทย์ดีแต่ครับ
บอครับ
มาครับสิ นี่ครับยาลูครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมยาโลนะครับ เดี๋ยววันนี้
โอเล่
มา
เงี้ย
นะครับ
เงี้ย
เทนอะไรไม่รู้นะ
เงี้ย
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเล่นนะ
ถ่ายวิดีโอ เงี้ย
เฮ้ยพี่อันถือมาหยัง
เงี้ยเงี้ยฮะเงี้ย
ตอนนี้ก็
เงี้ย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 เฮ้ยเงี้ยเฮ้ยแมวเฮ้ย ห่วยห่วยห่วยไม่ยังไงคือความมันนั่นมา ไม่ยัง เฮ้ย อาขวดตับมึง อาแม่ มึงเก่งมาก มึงมาแม่ มึงเก่งมากมึงเก่งมาก มาเลยมาเลยมาเลย สวัสดีครับนี่ครับ
แบบเนี้ย
คนนี้คือคน
คนเหี้ยหยัง
เนี่ยเกาะเจ้าของวลีไอ้ผมมักสก้อยนะครับ
เยี่ยมยังจักบอกมึงอย่างอีก
เป็นเหี้ยหยัง
นี่ครับ นี่ครับโอ้ยมันกวนตีนสิละครับ
โอ้ยเหี้ยด้วยสัตว์
โง่เหี้ยหยัง
ใช่ใช่
โง่เหี้ยหยัง
มึงเอาไปเฮียยัง
ปากแค่ปากแค่ปากแค่ปาก โง่เหี้ยหยัง
ใครก็บอกว่าใช่แต่ไม่มีสมอง
เออไอ้สัตว์
คือเท่เลย เออโนฮอป
ให้ไม่เชียร์ไปดู
เอโนฮอป ไม่เป็นสัญลักษณ์ของเฮา
เอา กลับทาง
แม้วันคืนจะเวียนเวียนหมุนไป
อย่างชอบ
เหี้ยอะไร กลับบ้านปะ กลับกวนไหนบ่นี่
ฝากทุกคนติดตามผลงานพวกเราโนฮอปด้วยนะครับ
ใช่ยังคือได้แล้ว
อนุฮอปนะครับทีมงานอนุฮอป
ก็ดูรูปเดียวรูป
อยากจะบอกว่า โมมักสักก้อย โมมักสักก้อยเฮ้ย
โอ้ยโอ้เย่
โอ้ย เย็ดดู ครับ ดู ช่อง Animo TV นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยครับกดแชร์ด้วยครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ นี่ครับปายนาโคครับ นี่ครับ
โยไทยอยู่เยอะ
เจ้าของวลีเด็ดใช่ไหมเนี่ย
เอาแบบซุ่มสุดเลยนะแบบ รอเครื่องศูนย์
อยากรู้ครับผม
ตั้งนอน
เดี๋ยวลงในคลิป
ตั้งนอน
ล่วงแขะ
ยังไง ยังไงกลัว
อยากถ้าใครอยากไปถ้าใครอยากไปเบิ้ง วิธีถ่ายรูปด้วยครับก็ ไปที่ช่อง Animo TV ได้เลยครับ เป็นไว้อยู่
แม่นครับ
Animo TV ครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมที่ช่อง
ครับ
Animo TV นะครับ ภาษาอังกฤษ
ครับผม
A ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ N ตัวใหญ่ แล้วก็ I ตัวเล็กนะครับแล้วก็
ครับผม
ได้คนดัง และก็ซี่กันด้วย
MO นะครับ ตัวใหญ่หมดนะครับ แล้วก็ TH
ครับผม
เป็นยูทูบเบอร์แถวบ้าน
นะครับผม
ครับผม
นะครับผม
ครับ
ขอจบคลิปหน่อยจบคลิปหน่อยจบคลิปหน่อยครับจบคลิปหน่อย
สวัสดีครับ
อุ้ยแม่งอีคุย
สก้อย